สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
คนไทยต้องตั้งสติให้ดีครับเดือนพฤศจิกายนนี่มีระเบิดเวลาการเมืองหลายลูกทีเดียวครับ นายกรัฐมนตรีเรียกประชุม เตรียมการสำหรับศาลโลกตัดสินกรณีเขาพระวิหารวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน แต่ก่อนพฤศจิกายนสิบเอ็ดพฤศจิกายนนั้นวันที่หกพฤศจิกายนพรรคฝ่ายค้านประกาศว่าจะมีการชุมนุมใหญ่ต่อต้านพรบนิรโทษกรรม แล้วก็นี่ยังมีการพยายามจะแก้รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ ว่าด้วยเรื่อง สนธิสัญญาต่างประเทศต้องเข้ารัฐสภาหรือไม่อย่างไรรัฐบาลมีสิทธิ์ทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนในกรณีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างประเทศ นี่ที่เห็นชัดๆอยู่ สามเรื่องครับ นอกนั้นก็ยังมีประเด็นอื่นๆซึ่งอาจจะโผล่มาเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่า เรื่องจำนำข้าวก็ยังเป็นประเด็นร้อนที่ยังมีการตรวจสอบสอบถามอยู่ นอกนั้นก็ยังมีเรื่องของปากท้องเรื่องของเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสที่สี่ ว่าเฉลี่ยแล้วอัตราโตของเศรษฐกิจไทยจะเป็นเท่าไหร่ อยู่ที่สี่เกินสี่หรือต่ำกว่าสี่ ทั้งหมดนี้จะทำให้เกิดความขัดแย้งที่รุนแรงหนักหน่วงขึ้น ฉะนั้น จำเป็นครับที่คนไทยจะต้องตั้งสติรับรู้ข่าวสารรอบด้าน และไม่ตกเป็นเหยื่อของ ประชาสัมพันธ์โฆษณาชวนเชื่อของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้เอ็นเอียงไปมิฉะนั้นจะยิ่งเกิดความขัดแย้งหนักหน่วงขึ้น ผมเชื่อครับว่าคนไทยได้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านวิกฤตมามากพอที่จะสามารถวินิจฉัย สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกในช่วงนี้ อย่างใจเย็นๆและมั่นคง ฟังทุกฝ่าย และ ตัดสินด้วยตัวเองครับว่าเชื่อหรือไม่เชื่อฝ่ายไหนอย่างไรแต่อย่าใช้อารมณ์ และอย่าใช้เพียงความเชื่อของตนหรือความเชื่อคนอื่นมาตัดสินว่าสิ่งนั้นผิดหรือถูก เพราะว่าเราไม่ต้องการเห็นบ้านเมือง กลับเข้าไปสู่ยุคมืดอีกครั้งหนึ่งครับ
บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม